สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดครับ มื้อนี้สิพาขึ้นเขาเขาป่า เลาะหาเห็ดคือเก่าแล้วครับมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันครับว่าสิได้เห็ดหยังครับมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็มาแต่เช้าครับพี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเช้านี้ครับเป็นเห็ดไข่ครับ
ดอกแรกแห้งมานครับ
ดอกน้อยๆนี่ครับ หัวเช้านี้ครับ นี่ครับ เอาบเก็บคนอื่นเขาก็เก็บครับพี่น้องดอกน้อยๆแบบนี้ก็ได้ครับ นี่อีกดอกนึงครับ ไข่งามอยู่ครับดอกนี้ดอกใหญ่จังหน่อยครับ นี่ครับ นี่เป็นเห็ดไข่ครับนี่เป็นเห็ดไข่อีกครับ นี่ครับ สี่ดอกฮะ นี่ดอกนึงครับ ดอกอยู่ในป่าครับดอกนี้ก็ได้ นี่ครับ ดอกบานครับดอกนี้ เบิดแบบนี้ เห็ดก่อดอกนึงครับ นี่ครับพอดีงามเลยครับ คือมีดอกเดียวเนาะ นี่อีกดอกนึงครับเห็ดก่อครับ ดอกนี้บานแล้วครับ นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับเห็ดไข่ เช้านี้ครับ เช้านี้บอซิดมาแต่เช้าครับ มาตีสี่กว่าครับมา เก็บบางส่วนก่อนแล้วครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ นี่ก็ตีห้า ยังอยู่สี่สิบห้านี่ครับตีห้าสี่สิบห้าแล้วครับเช้านี้ก็ได้ นี่ครับ นี่ดอกนึงครับโอ้เกิดในหินครับดอกนี้ นี่ฮะ บานเต็มพิกัดเลยครับ นี่ดอกนึงครับ นี่ครับ นั่นจะออกอยู่ในป่าครับเห็ดไข่มือนี้ก็ได้ มันออกบ่หลายครับ นี่คืออีกดอกนึงครับเห็ดไข่ครับ นี่ครับ หมูนี่มีสองดอกครับ นี่อีกดอกนึงครับ นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ พอดีงามเลยดอกนี้ครับ นี่ครับอีกดอกนึงครับ โอ้ย เออเออ มื้อนี้เก็บเห็ดอยู่ในฝูงข้าศึกครับ โอ้ยโหดแล้ว นี่อีกครับ เก็บเห็ดอยู่ในฝูงข้าศึกครับพี่น้อง เป็นปวกห้ามใหญ่ครับ กัดเป็นบ่ได้ครับ นี่อีกดอกนึงครับ หลังจากเก็บเห็ดไข่แล้วก็เก็บเห็ดถ่านครับ นี่เป็นเห็ดถ่านน้อยครับ นี่ครับ เป็นเห็ดถ่านน้อยครับ สิเอาเท่าที่เอาได้ครับ ว่าเสาร์นี้มดหลายครับ มดกระปวกห้ามหลายครับ นี่ก็แม่นครับ เห็ดไข่ครับ นี่เป็นเห็ดขาวครับ นี่ครับเห็ดขาวครับ <laughs> เป็นรูปหัวใจครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ดอกนึงครับ แต่นี่ก็เป็นเห็ดระโงกบานครับอันนี้ นี่เป็นเห็ดกาบย่างครับ นี่ครับ ดอกพอดีงามเลยครับเห็ดนี่ นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ นี่เป็นเห็ดก่อครับ เห็ดที่อยากเก็บครับบ่าวซิดก็เห็นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดที่ฟันอยากได้ครับ เจอแล้วครับหมูนี่ นี่ครับ นี่ก็แม่นครับ ข้างในก็แม่นครับ เก็บครับบาทนี่ นี่ครับ ยุงก็หลายครับเช้านี้พี่น้อง ยุงหลายอีหลีครับมาแต่เช้าก็ได้ อยู่ลึกหลายก็บ่กล้าจกปานใดเด้อครับพี่น้อง <laughs> อันตรายครับ โอ้เห็ดจะหาออก เก็บเห็ดก่อครับบัดนี้พี่น้อง นี่ครับ เห็ดก่อครับ อันนี้ก็ได้ นี่เป็นเห็ดก่อขาวครับ ยังบ่ใหญ่ปานใดครับ เห็ดหาออกนี่แหละครับ นี่ครับเห็ดนาแลครับ นี่ครับ เอามาได้แล้วดอกนี้ เห็ดมันปูครับอันนี้ นี่ครับ เห็ดมันปูครับ นี่เห็ดก่อครับอันนี้ นี่ครับ พอดีงามเลยครับพี่น้องเห็ดก่อดอกนี้ครับ นี่ก็แม่นครับ เห็ดก่อจะหาออกนะครับพี่น้อง นี่ครับ มันต้องได้เขี่ยหาครับ นี่ครับ เห็ดก่อ นี่ดอกนี้ยังน้อยอยู่ครับ นี่เป็นเห็ดก่อครับพี่น้องนี่ครับ โอ้มันบานแล้วครับเห็ดก่อแดงครับนี่ครับ ยุงก็หลายครับเช้านี้ ลายลียุงครับ ยอมรับแล้วเช้านี้ เห็ดที่ไผ ผู้ใดขึ้นมาก็อยากได้อยากหากันครับเห็ดชนิดนี้แหละครับ เห็ดก่ออีกดอกนึงครับ นี่อีกดอกครับ ดอกยังน้อยครับพี่น้องมันหาบ่ค่อยอยากเห็นปานใดครับ นี่ครับ ยุงก็หลายครับเสาร์นี้โอ้พิลึกแล้วยุง นี่อีกดอกนึงครับ เก็บครับอันนี้เห็ดก่อครับนี่นี่ครับ พอดีเลยครับเห็ดนี่ ได้แต่เห็ดนี่บ่าวซิดก็ดีใจแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ สี่ดอกครับ เจออีกแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ยังบ่ทันได้ใหญ่เลยครับอันนี้ก็ได้โอ้เขี่ยก่อนแล้วครับ บ่ซิกบ่เห็นครับนี่ครับ เห็ดก่อทั้งนั้นนะครับนี่ก็ได้ นี่ครับพี่น้อง นี่อีกครับ อ๋อ นี่อีก เก็บครับบาทนี่ นี่ครับ นี่ครับ เป็นอีกดอกหนึงครับ โอ้ลายดอกอยู่ได้พี่น้องเว้ยนี่ นี่ก็แม่นครับ มันส่วนลายมันสิยังน้อยอยู่ครับ ยังดอกน้อยอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับสองดอก พอดีงามเลยครับ ดอกน้อยก็มีครับ ดอกยังบ่ทันวิดขี้ดินก็มีครับพี่น้องนี่ครับ ลายอยู่ได้ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็แม่นครับ นี่ครับยังบ่วิดขี้ดินเลยพวกนี้ฮะ นี่ครับ บ่ซิทันสิเอาครับ ถ้าเห็นแล้วบ่เอาครับเขาเจ้าเขาก็มาเขาเห็นเขาก็เอาคือเก่าครับ นี่อีกครับ ส่วนมากมันยังบ่ทันวิดขี้ดินครับพี่น้องเห็ดหมูนี่ครับ ออกหลายอยู่ครับแต่ยังบ่วิดขี้ดินครับครับ นี่ครับ มื่นอาจสิพอได้ครับ นี่นี่ก็ ยังบ่วิดครับครับ นี่ครับเห็ดหนางัวครับอันนี้ นี่ครับ ยุงก็หลายครับเช้านี่โอ้สุดแล้ว นี่ ดอกพอดีงามเลยครับ อยู่ปนเปกันกับเห็ดก่อครับ เห็นก็ได้เก็บเอาคือเก่าครับ นี่ครับ อืม สามดอกครับ ส่วนมากยังบ่วิดขี้ดินทั้งหลายครับ บ่แม่นว่าบ่มีเห็ดครับมีครับแต่ว่ามันยังบ่วิดขี้ดินครับเฮาบ่เห็นครับพี่น้อง นี่มาสิบกับสิพามาเบิ่งไม้เก่าครับมาเบิ่งไม้เก่าเห็ดดำเมื่อวานนี้ครับพี่น้องนี่ครับ ก็ยังเห็นมีอยู่ครับยังพอได้เก็บอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ พอดีงามๆเลยครับ หลังจากเมื่อวานเฮาเก็บไปแล้วมื้อนี้ก็มาเบิ่งใหม่อีกครับ ก็ยังออกอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ สิบ่มากก็เสียดายครับ นี่ครับ นี่อีกครับ นี่แต่พอดีงามๆครับพี่น้อง นี่ครับ ดีกว่าเฮาสิบ่มาครับ เห็นแล้วมันเสียดายครับ บ่าวซิดก็ เห็นแล้ว ก็เลยต้องมาเบิ่งอีกครับ เห็ดอย่างอื่นก็ออกคือกันครับ แต่บ่าวซิด หามาแล้วครับ เลาะมาแล้ว <laughs> นี่ครับแม่นหมดแล้วครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ นี่อีกครับ นี่ครับ ดอกบานสิบ่เอาครับมื้อนี้ นี่ก็แม่นครับ ดอกนี้เอาบ่ได้แล้วครับ นี่อีกครับ ยังหลายครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มีแต่พอดีงามเลยครับ นี่ครับ ยุงก็หลายครับเช้านี้ก็ได้ นี่ดอกนึงครับ พอดีงามเลยครับ นี่อีกสองดอกครับ ดอกนี้บ่าวซิดสิบ่เอาครับ ดอกนี้ นี่ก็แม่นครับ นี่ก็แม่นครับ อันนี้บ่าวซิดสิบ่เอาครับ แบบนี้ ครับนี่ก็แม่นครับพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่ครับบ่าวซิดสิบ่เอาครับแบบนี้ นี่ดอกนึงครับ นี่อีกครับ นี่ก็แม่นครับ นี่ก็แม่นอีกครับมีสองดอกนะครับ พี่น้องครับบ่าวซิดมีข่าวดีที่บอกครับนี่ครับ นี่คือไข่เห็ดระโงกนะพี่น้องเอ้ยนี่นี่ นี่เป็นไข่เห็ดระโงกครับ นี่ครับ ออกแล้วครับ เริ่มออกอีกแล้วครับ พี่น้องเห็ดระโงก อันนี้คือไข่เห็ดระโงกของแท้เลยได้พี่น้องนี่ เพราะว่าบ่าวซิดเห็น มื้อนี้หันยังบ่ทันเอาครับ ต้องเอาไว้เป็นมื้ออื่นครับ นี่เป็นเห็ดดำครับ หลังจากให้เบิ่งไข่เห็ดระโงกมาแล้วครับเก็บเห็ดดำต่อครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เป็นเห็ดดำอีกครับ นี่อีกดอกนะครับ นี่เป็นเห็ดถ่านครับ นี่เห็ดถ่านครับ ครับนี่อีกครับ มีแต่พอดีงามๆเลยครับพี่น้องมื้อนี้ เห็ดถ่านครับอันนี้ นี่ครับ ดอกพอดีงามเลยครับเห็ดถ่านก็ได้ เห็ดหนางงัวครับ นี่ครับ พอดีงามเลยครับกับดอกนี้ครับ สรุปผลงานของบ่าวซิดมื้อนี้ครับได้สำนี้แล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เพราะว่า ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดรวมทั้งหลายครับ ขอบคุณสุผู้สุคนที่ติดตามและให้กำลังใจบ่าวซิดมาตลอดครับขอบคุณครับงานของบ่าวซิดมื้อนี้ก็หาได้พอสมควรครับพี่น้องหาเห็ดก็ได้ คลิปนี้ก็สิขอฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้องที่น่าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ